ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้าน Robux ดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือร้าน Slime Shop นั่นเองนะครับ ก็เป็นร้าน Robux rate สูงเติมเร็วปลอดภัยนะครับผมและมีกิจกรรมใน Discord ด้วยนะครับผมก็กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมแจกยศ วี ไอ พี นะครับผมก็คือเมื่อเราซื้อครบอ่า วี ไอ พี หนึ่งนะ เมื่อเราซื้อครบ ห้าร้อย บาท จะได้รับยศ วี ไอ พี หนึ่ง ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อซื้อครบ แปดร้อย บาท จะได้รับยศ วี ไอ พี สอง ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาท จะได้รับ วี ไอ พี สาม ได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ Robux ฟรีอีก สี่ร้อย Robux เมื่อทำการขอยศนะครับผมก็ อ่าให้เราอ่านรายละเอียดได้นะครับผมเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับผมยศและยศ วี ไอ พี จะถูก reset ทุกเดือนนะครับผมนี่ และยศสุดท้ายนะครับ วี วี ไอ พี ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้คูปองลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง ครั้งต่อเดือน ใช้ทับกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับ Robux ฟรี สี่ร้อย Robux ต่อเดือน ที่สำคัญเป็นยศถาวรด้วยนะผมนี่ยศ วี ไอ พี นะผม การซื้อยศ วี ไอ พี สา วี วี ไอ พี สามารถติดต่อพ่อค้าได้นะครับ เพื่อทำการซื้อในราคา สองพัน บาท และเมื่อซื้อครั้งแรกจะได้รับ หนึ่งพันหกร้อย Robux ทันทีหลังการซื้อนะครับผม กิจกรรมนายหน้านะครับผมก็เมื่อเชิญครบ สิบ คนจะได้รับ แปดสิบ Robux จะได้ยศนายหน้าเลเวลหนึ่งนะครับผม เมื่อเชิญคนครบ ยี่สิบ คนจะได้รับ หนึ่งร้อยหกสิบ Robux นะครับผม และได้รับยศนายหน้าเลเวลสอง แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรมากกว่านี้ก็อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับ แล้วก็ rate ราคาเป็น rate ห้านะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ มีทั้งแพ็คเล็กและแพ็คใหญ่นะครับผม โอเค ก็อ่าก็ฝากไปกดติดตามเพจแล้วก็เข้า Discord ด้วยนะครับ โอเค เราไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมวันนี้ผมมีช่องดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือช่องคุณปาย เค พี นะครับผมก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ Roblox นะครับผมนี่เขาจะ stream Roblox นะผมก็นี่ stream ช่วงช่วงนี้เขา stream นะผมก็ถ้าใครชอบแนวแบบเล่น Roblox stream ก็สามารถไปเล่นกับเขาได้นะผมก็อ่าอ่า stream น่าจะทุกวันหรือเปล่า น่าจะทุกวันนะผมโอเค ก็ฝากไปกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะผมก็โอเค ก็เราไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กูผม OverCast นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญานะก็คือมาสอนโหลดตัวรัน แล้วก็สอนลงสอนเอา key นะผมก็คลิปไอ คลิปบล็อก Blox Fruits ที่ผมแจกสคริปต์นะผมบอกว่าจะแจกตัวรันใช่ไหมเออตัวรันตัวนี้เลยนะผมก็ โอเค ก็ให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะผมก็ผมจะมาสอนเอา key ด้วยนะผมโอเค ก็ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะเดี๋ยวเข้าเข้ามาเว็บนี้แล้วนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะ โอเคกดดาวน์โหลดนะผม ก็ของผมใช้อ่า ไอ ดี เอ็ม โหลดนะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ โอเค ผมก็กดตกลงเลยแล้วกันนะ โอเค มันก็จะโหลดนะผม โอเค โหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะผม ก็เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่เดสก์ท็อปนะครับผม ก็ทุกคนจะได้เห็นง่ายๆนะ โอเค นี่นะผม ตอนนี้ผมโหลดมาแล้วนะผม อ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่มาหนึ่งโฟลเดอร์นะผม ก็คลิกขวา แล้วก็ไปที่ new นะผม แล้วก็โฟลเดอร์ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะผม อ่ะ แล้วก็ย้ายไอ้ตัวนี้นะครับเข้าไปในโฟลเดอร์นะ ปุ๊บ อ่ะ จากนั้นเราก็เข้าโฟลเดอร์นะผม พอเข้าปุ๊บ เราก็ไปปิดแอนตี้ไวรัสครับผม อ่ะ เขียนไวรัสตรงช่องช่อง search นะผม แล้วกด enter นะผม แล้วก็ตรงนี้นะผม manage setting นะครับผม แล้วก็ปิด real time protection นะผม โอเค มันก็จะเด้ง yes no เราก็กด yes นะผม จากนั้นนะผม แล้วก็ออกนะ แล้วก็กดที่ KRNL นะผม แล้วก็คลิกขวากด run as administrator นะผม กด yes นะผม โอเค อ่ะ แล้วเรานะครับ ก็ต้องรอจนมันเสร็จนะผม รอจนกว่ามันจะขึ้นว่า เอ่อ press any key to open current folder นะผม รอให้มันขึ้นอย่างนั้นนะ โอเค ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนั้น อย่าเพิ่งกดออกนะผม คือมันยังไม่เสร็จนะผม รอไป โอเคครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะผม คือมันจะขึ้นอย่างนี้นะ press any key to open current folder นะผม มันจะขึ้นอย่างนี้นะ ถ้าใครยังไม่ขึ้นอย่างนี้ อย่ากด อย่ากดกากบาทนะผม ก็พอถึงหน้านี้แล้วเราก็กดอะไรก็ได้นะ ตรงคีย์บอร์ดปุ่มไหนก็ได้นะ ผมจะกด enter แล้วกัน โอเค โอเค พอเสร็จแล้วนะผม มันก็จะเข้ามาตรงนี้ให้นะ นี่ นี่นะผม มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ เออ แล้วเราก็เข้า K I N L S S นะผม อ่ะ กดเข้าไปเลย พอกำลังเข้าปุ๊บเราก็รอนะผม โอเค ก็เราสามารถปิดได้นะผม ปิดให้มันแบบ เนี่ย ให้มันเป็นเป็นแบบเนี้ย เออ เออ มันจะโปร่งใส โปร่งแสงนะ เออ เราปิดได้นะ ผมไม่ชอบ ผมก็ปิด ปิดอันนี้นะผม opacity fade in fade out นะผม โอเค ก็ต่อไปนะ วิธีเอาคีย์ก็คือกดตรง other นะผม แล้วกด get key มันก็จะเด้งเข้าเอ่อ Google Chrome นะผม แล้วเราก็รอนะ อ่ะ แล้ววิธีเอาคีย์ง่ายๆนะผม อันดับแรกเราต้องไปโหลดเอ่อส่วนขยายนี่มาก่อน ไปที่ Chrome Web Store นะครับผม หรือว่าจะกด สาม จุดตรงนี้นะผม แล้วก็ไปตรง More Tool นะผม มาตรงนี้ แล้วก็กดเอ่อ extension นะผม นี่ พอกดตรงนี้ปุ๊บ ก็ไปตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็ไปที่ Open Chrome Web Store นะผม โอเค มันจะเข้ามาหน้านี้เนาะ แล้วพอเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็ search uBlock นะผม อ่ะ uBlock นะผม อ่ะ แล้วเราก็โหลดนี้นะผม นี่ อ่ะ กดกด add to Chrome นะผม คือตอนนี้ผม add ละ ให้เรา add อันนี้ แล้วก็ add อันนี้นะผม สองอันนี้นะ รูปตัว U นี่นะผมก็ให้เรา search ว่า U box นะผม แล้วเอาสองตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะผม โอเค พอเราใส่สองตัวนี้แล้วปุ๊บ เราเราก็เข้ามาหน้าเอา key ใช่ไหม มันก็จะแบบ เอ่อ ให้เรากด ให้เรารอ สิบห้า วิก่อนนะผม ให้รอ สิบห้า วิ แล้วค่อยกด free access นะผม โอเค ตอนนี้น่าจะเกินละ ผมกดเลยแล้วกัน อ่ะ ก็จะขึ้น checkpoint สองนะผม ผมก็ติ๊กถูกไป อ่ะ submit นะผม จากนั้นแล้วก็รอ สิบห้า วิเหมือนเดิมนะผม โอเค รอ สิบห้า วิเหมือนเดิมนะผม โอเคครับ ตอนนี้น่าจะเกินละ กด free access นะผม โอเค มันจะมีประมาณ ห้า checkpoint นะผมอันนี้ น่าจะมีประมาณ ห้า นะผม แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผม อ่ะ รอไป โอเค กดเลย ครับ checkpoint สี่ละ อันสุดท้ายแล้วนะผม ต้องทำประมาณ ห้ารอบนะผม นี่ แล้วก็รอไป โอเค กดต่อ โอเคครับ อันนี้ก็คือเราได้ key แล้วนะผมก็ โอเค พอเข้าเกมนะ เราก็เอาขึ้นมานะผม ไอ้ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เรานะผม ทำการกด inject นะผม นี่ กด inject นะ อ่ะ inject ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็มันจะขึ้นอย่างนี้นะ เราก็รอ รอ อ่า checking key นะผม อ่ะ ได้แล้วนะผม คือบาง บาง บางทีนะ เวลาเราแบบ อะไรอะ เวลา เวลา เวลาเราไม่ได้เอา key แล้วเรากด inject นะผม มันจะขึ้นให้ใส่ key นะผม คือ มาไอ ไอตรง ไอหน้าต่างเมื่อกี้ มันจะขึ้น มันจะเขียนว่า ผี ผีอะไรอะ ผี insert the key นะผม ให้เราวางไปเลยนะ คอน control V เลยนะผม นี่ ก็ให้เราก๊อป ก๊อป key ตรงนี้นะ อ่ะ ก๊อป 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 key เลย อ่ะ กด copy ก็ได้นะผม แล้วก็ให้เราไปวางตรงหน้าต่างเมื่อกี้นะ หน้าต่างที่มันขึ้นดำๆเมื่อกี้นะ อ่ะ มัน มันจะถามว่าให้วางนะผม แล้วก็กดวางนะ แต่ตะกี้ของผมไม่ขึ้นเพราะว่ามันผมก๊อปมาไว้แล้วไง มันก็เลยใส่ให้อัตโนมัตินะผม โอเค ผมลองใช้โปรดูนะผม สคริปต์ hot script นี่ก็คือแบบสคริปต์ที่มันแถมมาให้นะผม โอเค ผมจะใช้อันนี้แล้วกันนะผม ก็ basic basic นะ บิน นะผม basic เลย บินได้นะผม บินอย่างนี้เลย นะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม บินได้อะไรได้นะ เหมือนจะหมุนได้ด้วยไอ้โปรหมุนหมุนนะอ่ะ แป๊บนึง ปิงนี่ นี่นี่หมุนหมุนอ๋อ โอโต้แมปไปแล้ว แป๊บนึง ไหนลองว้าไปดิ มีไหม สี่ ว้าไปว้าไปหาคนอื่นก็ได้นะผมก็ไอ้พวกใช้สคริปต์ไอ้พวกนี้ก็ไปหาดูกันเองนะผมไม่สอนนะผม คือมันใช้ง่ายไงผมไม่อยากสอนนะ เออ โหดูหน้าดิ หน้าอย่างสุเรศ นี่กระเด็นไปเลย ไปไกลๆ เอ้าใช้ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไม่น่าเลย เอ้าได้นี่หว่า ทำไมเขาลอยได้วะท่านผู้ชม เขาลอยได้ไงวะ เออ โปร โปรเหมือนกันหรือเปล่า น่าจะนะท่านผู้ชม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกันนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์นะผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม